ค่ะพี่สกายเองนะคะ
สวัสดีค่ะหมามีเองนะคะ วันนี้เราจะมาเล่นแมปที่ชื่อว่า โอ้โห
คาเฟ่ซาริโอนั่นเองนะคะตอนนี้พี่สกายเลเวลยี่สิบสี่แล้วค่ะ
อาไปกันเลย จัดไปสิคะ
ทุกคนเห็นเหรียญพี่สกายไหม เหรียญพี่สกายอย่างเยอะ
โอ้โห
เป็นพันแล้วด้วย
โอ้โห เรามีงบเยอะเลยเราไปสร้างร้านกันดีกว่า
นี่ค่ะ ดู
อือหือ
ว้าว
ได้เพชรมาอีกยี่สิบห้า
ว้าว ทุกคนตอนนี้เงินพี่สกายนั้นขึ้นมารัวเพราะว่าพี่สกายได้ขยายห้องนะคะ ให้มีห้อง วี ไอ พี มาด้วย
จัดไปเลย
มันก็เลยจะได้รับคนเยอะๆ รูมันกว้างขึ้นน่ะ
ใช่ค่ะ
ร้านกว้างขึ้นค่ะ
ถ้าร้านกว้างขึ้นก็จะมีลูกค้ามาใช้บริการเยอะขึ้น เงินเราก็จะเยอะขึ้นด้วยนะคะ
ใช่ค่ะทุกคน มันสามารถให้เราเป็นพนักงานได้ด้วยนะคะ ด้วยการกดตรงที่มันเป็นหัววงกลมอะค่ะแล้วก็
อือหือ
แล้วก็ถือถาดอะค่ะ ที่แบบถือถาดพวกขนมอะค่ะ กดเข้าไปปุ๊บมันจะทำให้เราอะบริการบริการลูกค้าอย่างรวดเร็ว นี่ แล้วเราก็จะเป็นแบบคนเหมือนแบบเจ้าของร้านหรือว่าแบบพนักงานนั่นแหละค่ะ
อืม
อันนั้นเล่นง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวพี่สกายขอไปดูก่อน
จัดไปค่ะ
คีสเก็ตบอร์ดตรงอื่นก็ยังไม่ค่อยได้อัปเดตนะคะ
อ่าฮะ
ตอนนี้พี่สกายก็จะไปซื้อของก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้พี่สกายรู้สึกว่าตัวเองอ่ะมีเงินเยอะแล้ว ควรจะไปซื้อมั่งนะคะนะ
ใช่ค่ะ
อ้าวเจอหีบอีกแล
เอาเงินไป้พัฒนาร้านกันต่อไปนะคะ
ว ใช่ค่ะ อันนี้เป็นแบบที่พี่สกายไม่ค่อยได้เล่นนานเออเออ
เออเออคือ
เราเล่น เละแล้ว แล้วที่ซื้อของเติมเติมร้านก็ได้หายไปแล้วนะคะ
อ้าว หายไปไหนคะเนี่ย
โอ้โหน่าสงสารเสียดายอ่ะ
หายไปไหนอ่ะ
มันมีแต่พวกเนี้ย
อะ อันเก่าหายหมดเลยเหรอคะ
ใช่ค่ะ
โอเค อ่ะ สร้างใหม่ก็ได้ไม่เป็นไร
ตึง
กรุงโรมไม่ได้สร้างเสร็จภายในวันเดียว
ได้ชินามอน
อ้าวสวยเลย
ของชินามอนห้าอ
อ่าไปเลัย
นห้าอัน
มาจะมาซาริโอครบเลย ปกติได้แต่คุณ คุณอะไรคะ
อู้ อันนี้ได้เฟอร์นิเจอร์ อันนี้เป็นเฟอร์นิเจอร์ของการ์ตูนนะคะ
อ่าฮะ
พี่สกายเคยดูการ์ตูนการ์ตูนเรื่องนี้อยู่แหละ น่ารักมาก
ใช่ค่ะ
สุ่มไปห้ากระป๋อง My Melody
<laughs>
ปุ้ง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 ว้าวได้ของเยอะจังคูณสิบด้วย
คูณร้อยเลย
ทุกคน มันมีสัตว์เลี้ยงให้เรา แลกได้ด้วย ว้าวเกต ทุกคนพี่สกายได้ว้าวเกต
ว้าวเกตว้าวเกต
เนี่ยตัว secret เลย
เหรอ
พี่สกายได้ตัว secret อ่ะดีใจ ทุกคนนี่มันเนี่ย
มาเปิดกล่องสุ่มซาริโอกันเถอะอย่างเงี้ยเหรอคะ
ใช่ค่ะดูทุกคน
เอ้ยซาริโอจริงๆด้วย
ได้ตัว secret ได้ secret อ่ะ
น้องเป็นตัวอะไรคะ ตัววัว
ดามิเชียนค่ะ
ดัมเมเชียน โอเคค่ะ
มันเป็นตัวละครดามิเชียนเนาะ
อืม
ตัวนี้ทุกคนต้อง รู้จักกันอย่างแน่นอน
แน่นอ น
เพราะว่ามันเป็นหมาพันธุ์ที่แบบ เป็นพันธุ์ที่
มีจุดขาวดำ
มัน ใช่ค่ะเป็นพันธุ์ที่แบบกระโดดสูงด้วย มันอาจจะหนีกันได้
อืม
ตึง หนึ่ง ตึง ตึง ทุกคนตอนนี้พี่สกายได้เอาน้องมาเป็นสัตว์เลี้ยงแล้วเนาะ
อือหือ
แล้วตอนนี้เราก็จะมาสร้างบ้านกันเนาะ
ได้ค่ะ
ตึง เออ ฮะ ฮะมันมีคนสร้างแล้ว
สัตว์เลี้ยงอันดาน่ารักมากเลยนะคะ เราจะได้ไปจุ่มอีกทีหนึ่งตอนไหนอะคะ
เดี๋ยวค่อยรู้กันค่ะ
มันจะบอกเหรอคะ มันจะมีบอกใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ มันไม่ได้ให้บอกค่ะเนี่ย แล้วแต่เราเลยว่าเราอยากสุ่มตอนนี้หรืออยากสุ่มที่หลัง
อ๋อ อืม
พี่สกายก็จะเก็บตังค์ไว้ที่หลัง ไปเก็บสุ่ม ทุกคน พี่สกายหาบ้าน
เจอไหม
เจอสิคะแต่ว่ายังไม่ได้สร้างบ้านเลยอะ
ไม่เป็นไรค่ะ
หาอะไรมาสร้างก่อน นี่ถ้ากดไม่ได้อะ
ได้ไหม ได้ไหม
มันกดไม่ได้อะ ถ้าหลังไหนที่มันแบบสูงแล้วนั่นก็คือหลังที่ หลังที่มีคนสร้างแล้วเนาะ
อืม
หลังนะ หลังที่เปิดไฟอะค่ะคือหลังที่คนเขาเปิด
อ่าฮะ
ที่เขาแบบ เขาแบบอันนี้นะ ที่เขามีบ้านนะคะจะเป็นคนที่มีบ้าน
ค่ะ
โอเค
บาย กันต่อเลย
ตอนนี้พี่กายรู้สึกร้อนจังเลยค่ะ
โอเค รอไปก่อนแป๊บนึงนะจ๊ะ
ทุกคน มีคนมาสัตว์เลี้ยงด้วย ตึงตึงตึง
มีคนมาจัดเลี้ยงที่ร้านเราเหรอ
สัตว์เลี้ยง มีคนมีสัตว์เลี้ยงเหมือนเราค่ะ
โอ้เขามาร้านเราเหรอ
เปล่าค่ะ
เอา
อะ มีคนชื่อคุโรมิ
<laughs>
What the
เขาตั้งชื่อตามตัวละครเลยอ่ะ
แต่ว่าเขาไม่ได้แต่งเหมือนคุโรมิ
เนาะไม่เป็นไร
<laughs>
ยินดีต้อนรับค่ะ เชิญเข้ามาได้เลยนะคะ
ตอนนี้ทุกคนนะพี่สกายไม่ได้อยู่ในร้านตัวเองค่ะ แต่ตอนนี้ไม่อยู่ในซูเปอร์มาร์เก็ต
มาเติมซื้อของเหรอคะ
เปล่าค่ะ มาเล่น มาเล่นสไลเดอร์
โอเค
ทุกคนเนอะ เมื่อกี้ทุกคนเห็นพี่สกายลงมาจากสไลเดอร์ไหม
เฮเลนค่ะ สไลเดอร์
สไลเดอร์นี่คือพี่สกายแบบปื้อ คือแบบ หมุนลงไปมาเลยอะค่ะ
จ้า
โอเคในที่สุดก็ถึงชั้นสาม ทุกคนคะ ที่เล่นเกมมันไปไหนอะ
ไปไหนคะ
หมายถึงที่เล่นเกมอะค่ะ มันจะมีที่เล่นเกมอยู่อะ
เขาปรับปรุงแมปใหม่แล้วไงหนูบอกอะ มันก็อาจจะหายไปบ้างอะไรอย่างเงี้ย อันไหนที่เขาคิดว่ามันไม่มีประโยชน์หรือว่าแบบไม่จำเป็นเขาก็ปรับปรุงเอาอันใหม่เข้ามาแทน
ทุกคนมีกล้อง
โว
มีกล้องที่สอง
้มีกล้องด้วย ตอนนี้ตีหนึ่งแล้วนะ ขายของยันตอนตีหนึ่งกันเลยทีเดียว
ทุกคน พี่สกายจะโดดลงจากตึกนะ
อ๋อ
บึ้ง ปุย ว้าว พี่สกายมาเล่นออบบี้แล้ว
เหรอ
ใช่ค่ะ <laughs> ออบบี้ด่านกระโดด ไม่รู้ว่าทำไมมันถึงด่านช้าจัง ปึ้ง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 ส สเก็ตบอร์ดเล่นไปเลย มันมากค่ะทุกคน ปึ้ง เออ อืมอืมอืม
โอ้โหกระโดด jumping jumping กันไปเลย
โดยการใช้สเก็ตบอร์ดค่ะเล่นลงไป
อ๋อ
ฟูเล่
เล่นไป
วี ปึ้ง ทุกคน เอ๊ะ สัญลักษณ์นี้ ดูท่าทางคุ้นๆละ ทุกคนคุ้นไหมคะ คุ้นตรงนี้กันไหม
ไหน
พี่เนี่ย พี่ที่มีดาวเนี่ย คุ้นไหม
คุ้นค่ะ คุ้นค่ะ
คุ้นมากเลยค่ะ คุ้นๆอ่ะ
อือฮึ
เหมือนแบบ เหมือนแบบพี่สกายเคยดูคลิปนั้นอะ
ของใครคะ คลิปของพี่
ของบ๊อบบี้เพทามเลยอะ
อ๋อ
มันน่าจะเป็นแบบนั้นแหละเธอจำไม่ผิดเพราะว่าสัญลักษณ์มันน่าจะเป็นแบบนั้น
นั่นเอง
ทุกคน พี่สกายว่านะ
ว่าอะไรคะ
พี่สกายขอไปเล่นเครื่องเล่น
โอเค พี่สกายพาน้องๆไปเล่นเครื่องเล่นกันเลย อุ้ย อุ้ย อันนี้มันเหมือนไอ้นี่เลยอะ ที่เราเคยเล่นกันน่ะเกมอะไรซากุระหรือเปล่า
อ้าว ไม่ใช่
ใช่ไหม มีไวกิ้งเหมือนกันเลย
เออ
ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
โอเค
ตึง ตึง ตึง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  อังสุดยอดจะเลี้ยง ทุกคนมาเล่นอันนี้ดีกว่า เอาสีนี้ดีกว่าค่ะ แม่ทุกคนพี่สกายจะเอาบราวนี่ นี่มันก็มาแล้วบราวนี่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 ปี้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้เนี่ย เขาไม่เอาอันนี้อ่ะเขาไม่ค่อยชอบกิน เขาชอบกินบราวนี่มากกว่าบราวนี่อร่อย ไปไป ว้าว ทุกคน มันดูง่ายดีนะ อ่าได้รับเงินแล้วนะคะ จึง ทุกคนพี่ชายดูส่งจากกระจก ปุย ฮะ ปุยน้องสัตว์เลี้ยงจ้า กูด้วย ปึ้ง โอเค เนี่ยค่ะ My God โอ้ my God น่ากลัว กลัวน่ากลัวทุกคน ทุกคน วิ่งวิ่ง เอือ จะปิดจะปิดจะปิดจะไปลูบีลูบีลาวาลาวาเมื่อกี้ก็แล้วเดี๋ยวบูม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  ทุกคนนะคะ ตอนนี้ก็เริ่มแบบ น่ารักขึ้นแล้วเนาะ อยากกินเค้ก อยากกินเค้กตรงเนี้ยน่ากินอ่ะ ทุกคนมันไม่มีทางกินอ่ะ น้ำน้ำ เจ๊ ทุกคนตอนนี้พี่ชายก็จะไปหอยาวๆอ่ะ มันเป็นแบบคล้ายๆก๊อปปี้อ่ะอ๋อนี่ไงเจอแล้วปึ้งปึ้งปึ้ง เขียวตัวไปหมดแล้ว คน มันโดดยากอยู่อ่ะ จริงๆพี่กายก็ชอบการโดดนะ การโดดมันทำให้เรามันดีอ่ะ ตึงตึง ตึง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  ดึงดึงอะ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 ดึง อะดึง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  อะดึงอะดึง ทุกคน พี่กายมาถึงจุด สิ้นชุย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 ได้ด้วย โอเค ทุกคน ต อนนี้พี่ชายอยากมีบ้านเป็นของตัวเองเนาะแต่มันหายากอะ Oh my god ป้าปุยสำหรับวันนี้กดไลค์กดแชร์กด subscribe อย่าลืมคอมเมนต์กันด้วยนะคะ ตอนนี้ก็เล่นไม่ไหวแล้วเนาะ ตอนนี้ ขอ ขอให้แบบ แบบใครดูคลิปนี้ก็อย่าลืมกดติดตามนะ แต่จริงๆแล้วพี่สกายก็อยากได้ อยากได้ challenge ใน Brookhaven เนาะ ก็ถ้ามีใครจะพิมพ์บอก จะพิมพ์มาให้พี่สกาย พี่สกายก็ขอบคุณนะคะ ตอนนี้ก็ยังไม่ค่อยมียอดนะคะ ตอนนี้ก็ขอให้มาติดกะติดตามกันเยอะๆนะคะ